ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาดู Forza สามร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับ แล้วก็ เอ ดี วี นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์นะครับ ก็จะมาจอดเทียบแล้วเทียบแล้วกันเนาะ จะมาจอดเทียบให้ทุกคนดูนะครับ ก็ผมก็มีหน้าที่พามาจอดเทียบดูนะครับ แล้วก็ตารางการผ่อนนะครับว่า เผื่อทุกท่านเนาะอยากได้นะครับ แล้วก็ กำลังตัดสินใจจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาคันไหนนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ชอบไม่ชอบคันไหนก็ตัดสินใจเอาละกันเนาะเพราะว่าราคาผมก็จะบอกราคาด้วยนะครับว่า อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็การตัดสินใจก็อยู่ที่พวก พี่ๆน้องๆแล้วกันครับว่าอยากได้คันไหนนะครับ ผมก็มีหน้าที่จอดให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าความใหญ่ความสูงนะครับ จะได้เห็นชัดๆเนาะจะได้ตัดสินใจซื้อถูกนะครับ แล้วก็ราคาตารางการผ่อนนะครับ นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ตัดสินใจเอานะครับ อ่านี่ Forza สามห้าศูนย์นะครับ ตัวใหม่นะครับ เปิดเพิ่งตรวจเปิดตัวมาเลยเนาะแล้วก็ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้น่าจะอยู่ อ่า น่าจะอยู่ เปิดตัวน่าจะอยู่ปลายปีที่แล้วนะครับ ปีสองพันสิบเก้านะครับ แล้วก็จะมี Forza สามร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์อุปกรณ์แต่งเลยนะครับ จะมี ครอบปั๊มเบรกนะครับ พื้นวางเท้านะครับ แล้วก็ ฝาครอบแข้งนะครับ แล้วก็จะมีกล่องเก็บของด้านหลังนะครับ นี่ครับใหญ่มากเลยนะครับ ส่วน เอ ดี วี ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล จุดเด่นก็จะมีโช้คนะครับ มียางแบบ on off นะครับ โช้คเป็น sub tank นะครับ ก็ชิวปรับได้นะครับ สูงต่ำนะครับ อ่า แล้วก็จะมี เอ บี เอส นะครับ มีอะไรอีกอ่ะ ก็บอกไม่ครบก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ก็จะพูดคร่าวๆครับ ครับ อ่าจานดิสเบรกเป็นแบบ wave disc นะครับ ครับ ก็จะเป็นแฮนด์แบบทรง เขาเรียก handlebar นะครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะ ประมาณนี้เลยครับ รูปทรงดีไซน์นะครับ Forza สามล้ออ่าสามห้าศูนย์นะครับ สวยไหมครับตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพูดดูราคาเลยเนาะตัวนี้นะครับ ตัวสามร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีอาจจะอยู่ที่ หนึ่งแส นเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัว Forza สามห้าศูนย์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาณตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เก้าเจ็ดเก้าร้อย นะครับ เก้าเจ็ดเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ Forza สามร้อย นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อย เก้าเจ็ดเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ทั้งหมดสามคันนี้นะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพวกท่านแล้วครับ อยากได้คันไหนเนาะ ครับ ดูตารางการผ่อนนิดนึงเนาะ อันนี้คือ ตารางการผ่อนพร้อมอุปกรณ์แต่งนะครับ ครบนะครับนี่ พร้อมอุปกรณ์อุปกรณ์แต่งเลยนะครับ เหมือนเราผ่อนชุดแต่งไปด้วยนะครับ ชุดแต่งด้วยแล้วก็รถตัวรถด้วยนะครับนี่ครับ ตารางผ่อนประมาณนี้นะครับ ตัว เอ ดี วี นะครับ นี่ครับ ตารางการผ่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ส่วนใครอยากดูราคาตัวสามร้อยเอ่อสามห้าศูนย์นะครับ ก็จะใกล้ๆเคียงกับตัวสาม ร้อยนะครับ ตัวเพราะว่าราคาใกล้เคียงกันนะครับ นี่ครับเบอร์โทรเนาะเผื่อใครสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะครับ ตอนนี้ เอ ดี วี นะครับ ก็ ตัดสินใจแล้วนะครับ อยากได้คันไหนเนาะ อ่ะจอดได้เห็นเลย ถ้ามาจอดอย่างนี้ เอ ดี วี เล็กเล็กไปเลยนะครับ ถ้าจอดกับ พี ซี เอ็กซ์ นี่ใกล้เคียงกัน มากนะครับสำหรับ เอ ดี วี กับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ หรือว่าใครอยากดูรถรุ่นไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามา สอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ